ไหนกันเล่าแก้มข้าไม่ได้แดงสักหน่อย จะทำข้าโมโหต่างหากล่ะ กระต่าย ข้าจะจากเจ้าไปสักพัก เจ้าตั้งใจฝึกอยู่ที่โรงเรียนนานโตรอข้านะ จากไปเหรอ จิ้งจอกเจ้าเพิ่งจะกลับมา ทำไมจะไปอีกแล้วล่ะ มีธุระต้องไปทำนิดหน่อยนะ แบบนี้อีกแล้ว ทำไมทุกครั้งนายจิ้งจอกไม่ยอมบอกฉันเลยเหรอว่าเขาจะทำอะไรอ่ะ เป็นเพราะว่าฉันมันอ่อนแอเกินไปเลยช่วยอะไรเขาไม่ได้ใช่ไหม อืม ให้ มันคือ หยกประจำกายนี้เมื่อพกมันไว้มันจะช่วยให้เจ้า หลบหลีกวิชาห้ามใช้พลังจิตวิญญาณได้ ปลอดภัยไว้ก่อนในตลอดระยะเวลาการฝึกอย่าได้ถอดมันออกล่ะ จิ้งจอก ข้ารู้ว่าเจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ รอให้ถึงเวลาแล้วข้าจะบอกเจ้าเองนะโอเคไหม ถ้างั้นเจ้าจะกลับมาเมื่อไหร่หรอ อืม ข้าจะกลับมา เมื่อต้องการดูดเลือดนะเอ๊ะ อืม เช่นนั้นเจ้าก็รีบไปเถอะ งั้นข้าไปละเจ้าต้องเชื่อฟังนะ ข้าจะไม่เชื่อฟังให้เจ้าโกรธตายไปเลย จิ้งจอกเจ้า ก็ได้ ข้าเชื่อฟังก็ได้ วันแรกที่จิ้งจอกจากไป คิดถึงเขา วันที่สองที่จิ้งจอกจากไปก็ คิดถึงเขา วันที่สามที่จิ้งจอกจากไป อ้าย ซึมเศร้าอะไรนักนะ จิ้งจอกนั่นเพิ่งจากไปเมื่อวานเองนะ ทำไมพอจิ้งจอกไม่อยู่เจ้าก็ไม่อยากฝึกต่อแล้วเหรอ เจ้าอยากแข็งแกร่งไม่ใช่หรือไง ไหนล่ะความตั้งใจก่อนหน้านี้ของเจ้านะ ต้องต้องฝึกอยู่แล้วสิข้าก็แค่ เสื่อมไปสักแป๊บอีกเดี๋ยวก็ฮึดขึ้นมาสู้ใหม่ได้แล้วล่ะ งั้นก็ไปกับข้า จะไปไหนเหรอ ก็ไปฝึกนะสิ แม้ว่าก่อนหน้าความเร็วในการฝึกของเจ้ามันจะเร็วมาก แต่หากเจ้ามุ่งแต่จะพัฒนาพลังจิตวิญญาณ โดยไม่คำนึงถึงการรับได้ของร่างกาย ไม่ช้าก็เร็วร่างกายจะต้องระเบิดเนื่องจากรับไม่ได้แน่ๆ ร่างกายระเบิดละอืม เพราะฉะนั้นตอนนี้เจ้าควรจะให้ความสำคัญ กับการเพิ่มความสามารถในการรองรับของร่างกาย เออแล้วข้าต้องทำยังไงอ่ะ อันนี้ง่ายมาก หาคนทะเลาะด้วยสักคนสองคน เพื่อให้ร่างกายเพิ่มระดับการรองรับความอดทนได้ดีกว่าเดิม แต่โรงเรียนโตห้ามไม่ให้ศิษย์สาวกทะเลาะกันเองนะ แล้วข้าจะหาใครที่ไหนที่มาทะเลาะด้วยล่ะ อันนี้ง่ายมาก หาคนไม่ได้ งั้นก็หาสัตว์ประหลาดมาสู้ด้วยสิ